อันนี้ครับผมตอนนี้อยู่กับ ป๋าปาจีนครับเจ้าของรถคันนี้ เป็นไงครับดูคันนี้แล้วชอบไหมครับ
ผมอยู่กับรถมาทั้งชีวิตนะ คันนี้นะผมก็ประทับใจ มาดูตั้งแต่งานของคุณขวัญชัย
อืม
มาผมก็ไม่ได้รู้จักกับเขามาก่อนเลย ผมก็ประทับใจเห็นว่าสามารถทำรถ แบบนี้ได้ใช่ไหมผมก็เลยบอกเดี๋ยว ผมจะจัดให้แล้วกันผมก็ผมก็ไปหารถรถวีโต้มา ใช่ไหมแล้วก็ทำให้ อย่างที่ผมต้องการประทับใจทั้งหมดใช่ไหม ผมถึงได้บอกกับผมมาถูกทางแล้วใช่ไหม ที่ผมมาเจอคนดีๆอย่างนี้ใช่ไหมแล้วผมก็ประทับใจในสิ่งที่ เขา offer เขาให้ผมมีแต่เพิ่มให้เพิ่มให้เพิ่มให้โดยไม่ได้มาเก็บตังค์ผมเลยนะ มีแต่ไอ้ผมเพิ่มตรงนี้ให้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  ใช่ไหม ผมเลยบอกกับพอเสร็จแล้วความจริงมีคันรถแค่นี้ เสร็จวันเกิดผมมันแปดมีนาผมเอาให้ยืมมาโชว์งานมอเตอร์โชว์ใช่ไหมครับ ถ้าใครเห็นตัวนี้แล้วบอกไม่ต้องกลัวหรอกผมรับรองได้ใช่ไหม คุณค่าของมันนะมากกว่าเงินที่ท่านมี ใช่ไหมฉะนั้นไว้ใจเขาเขาจะดูแลให้เราได้อย่างดี ใช่ไหมแล้วผมก็พึงพอใจมาก แล้วก็ยืนยันและรับรองได้ใช่ไหมว่ารถคันนี้ ผมประทับใจมากใช่ไหม แล้วก็
ขอบพระคุณมากครับ
แล้วก็ ชอบชอบบริษัทเขาด้วย ใช่ไหมที่พูดอะไรพูดจริง แล้วมีแต่เอาใจให้ลูกค้า เพิ่มให้ลูกค้าเพิ่มให้ลูกค้า อย่างเงี้ยคบกันได้
ขอบคุณมากครับแล้วก็ ขอบคุณที่เอารถคันนี้มาให้โชว์ในงานนี้แล้ว มาดูกันนะครับคันนี้น่าสนใจมากๆในงานมอเตอร์โชว์ นี่